สวัสดีครับ พบกับ TeacherFirst FC รีวิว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  อุ๊ย ของแท้ของแท้ด้วยความรุนแรงมันต้องหล่นนะครับนะอ่ะไม่รู้เป็นอะไร แล้วเมื่อกี้เองมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งส่งของมาให้รีวิวแบบทันด่วนเลย นั่นก็คือ KFC KFC ไม่มีอะไรจริงๆ ไม่มีอะไรจริง เพราะเราจะกิน KFC กันแบบ ช่ำๆครูมั่นใจว่าวันนี้ทุกคนต้องมุ่งไป KFC ช่ำๆกับไก่กรอบ ไก่กรอบนะครับนะ อ่ะเลิศวันนี้เราจะไม่ใส่น้ำจิ้มเพราะว่าเราว่าไก่ทอดของ KFC วันนี้มันต้องอร่อยที่สุด ไม่รู้ทำไม จริงๆกลิ่นเหมือน คือไก่ทอด KFC อะสำหรับความคิดเราอะมันเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือนไก่ทอดที่เสิร์ฟในรถทัวร์ เมื่อสมัย20 ปี 30 ปีที่แล้ว ใครเกิดทันบ้าง รถทัวร์ต้องเสิร์ฟไก่ทอด นะ แต่วันนี้มันพิเศษมากเพราะว่ามัน มันกรอบมันฉ่ำ มันอร่อยมันแบบ อิ่มเอมอ่ะ มันอิ่มเอมอ่ะ คือมันดี นะ และ มันอร่อย ตรงกระดูก นะ มันเด็ด ไปหากินหาตำ นะ วันนี้ KFC จะต้องหมด นะ เพราะมัน อร่อย ไม่รู้ทำไม ช่ำๆ ช่ำๆไปเลย ช่ำๆมาก ช่ำๆจริงๆ นะ กรอบ อร่อยเป็นพิเศษ ไปนะ ไก่ทอดนะ KFC นะ บาย เสีย